สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆสู่ห้องเรียนออนไลน์นะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ เรายังอยู่กันในหน่วยที่ สิบสาม เรารักประเทศไทย เมื่อวานเด็กๆได้เรียนในเรื่องที่สองกันไปแล้วนะคะ ก็คือเรื่องภาษากลาง ในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนในเรื่องที่สาม เรื่องผ้าไทยค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะเข้าสู่บทเรียนหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปกันเลย
เด็กๆคะ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าผ้าไทยของเราเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ซึ่งจะแสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญานั่นเองค่ะ ผ้าไทยเนี่ยนะคะเด็กๆ จะใช้วัสดุจากธรรมชาติในท้องถิ่นของเรา มาถักทอจนกลายเป็นเครื่องนุ่งห่มที่มีลวดลายสวยงาม ผ้าไทยในแต่ละท้องถิ่นนะคะ จะมีลวดลายที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งจะมีลักษณะที่โดดเด่นของในแต่ละพื้นที่นั่นเองค่ะ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างลวดลายของผ้าไทยในแต่ละภูมิภาคมาให้เด็กๆได้ดูนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆดูภาพที่หนึ่งนะคะ ภาพนี้เป็นภาพผ้าทอของทางภาคเหนือ ซึ่งมีชื่อว่าผ้าทอลายน้ำไหล เป็นผ้าทอของจังหวัดน่านนะคะ ภาพที่สอง ชื่อว่าผ้าทอพุ่มเรียง เป็นผ้าทอของจังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่ในภาคใต้ของเรานี่เองค่ะ ภาพที่สามนะคะ เป็นผ้าทอของภาคกลาง ชื่อว่าผ้าซิ่นตีนจก เป็นผ้าทอของจังหวัดสุโขทัย ภาพที่สี่ เป็นผ้าทอของภาคอีสานนะคะ ชื่อว่าผ้ามัดหมี่ ผ้ามัดหมี่นะคะ เป็นผ้าทอของชาวจังหวัดนครราชสีมา หรือว่าชาวโคราชนั่นเองค่ะ เห็นไหมล่ะคะเด็กๆ ว่าลวดลายผ้าของแต่ละภูมิภาค มีลวดลายที่สวยงามแตกต่างกันไป เป็นจุดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ของภูมิภาคนั้นๆใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่า ผ้าไทยเหล่านี้สามารถนำไปเป็นเครื่องแต่งกายเครื่องนุ่งห่มที่สวยงามเลยนะคะ และไม่ใช่แค่เครื่องแต่งกายของผู้หญิงนะคะ ผ้าไทยยังสามารถนำไปเป็นเครื่องแต่งกายของผู้ชายได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อ อ่า และไม่ว่าจะเป็นผ้าถุงหรือผ้าขาวม้าของผู้ชายก็มีเหมือนกันนะคะ เด็กๆคะ วันนี้คุณครูมีเกมสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆอยากเล่นกันไหมเอ่ย ถ้าอยากเล่นเราไปเล่นเกมกันเลยดีกว่าค่ะ เกม การแต่งกายของไทย ครูจะมีภาพให้เด็กๆสังเกตสามรูปภาพ และให้เด็กๆเลือกว่าภาพหมายเลขใดเป็นภาพการแต่งกายของไทย ข้อที่หนึ่ง ภาพใดเป็นการแต่งกายโดยใช้ผ้าไทย ถูกต้องค่ะ ภาพที่สอง ภาพที่สองเป็นการแต่งกายโดยใช้ผ้าไทย ข้อที่สอง ภาพใดเป็นการแต่งกายโดยใช้ผ้าไทย ถูกต้องค่ะ ภาพที่สาม ภาพที่สามเป็นการแต่งกายโดยใช้ผ้าไทย เด็กๆของคุณครูเก่งกันทุกคนเลยนะคะ วันนี้คุณครูให้ดาวเด็กๆทุกคนเลยค่ะ
เด็กๆคะเป็นยังไงกันบ้างคะ ผ้าไทยแต่ละลวดลายที่คุณครูนำภาพมาให้เด็กๆดูในวันนี้ สวยๆกันทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ ลวดลายของผ้าแต่ละชนิด อ่าเป็นเอกลักษณ์ของภูมิภาคนั้นๆ เด็กๆชอบกันไหมคะ อ่าและในวันนี้นะคะหมดเวลาของคุณครูแล้ว แล้วมาพบกันใหม่นะคะ ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะเด็กๆ